โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผม Delta Running นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Contact Lens นะครับ ที่ผมสั่งจาก Lazada Contact Lens ตัวนี้นะครับ คู่ละ แปดสิบ บาทนะครับ เป็น Contact Lens สายตาสั้น รวมส่งแล้ว หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ ถ้าซื้อ Contact Lens ที่แว่นท็อปเจริญ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ถ้าซื้อตามห้างใหญ่ๆ ก็คู่ละ สองร้อย เลย เพราะฉะนั้น Lazada ก็เลยเป็นเส้นทางการซื้อที่ผมคิดว่าถูกที่สุดแล้ว มาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ไปรับชมกัน หรือสองสาม action แบบนี้ก็ได้
ทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ
จะได้โฟกัส
ไม่มันโฟกัสแล้วมันก็มัว
เลนส์นี้ใช้งานได้ไม่เกินหนึ่งเดือน ก็ให้มาทั้งหมดสองข้างด้วยกัน ตามจริงอ่ะมันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าซื้อใน Lazada ถูกมากเลย ได้กล่องละแปดสิบ บาทนะ ค่าสายตาก็จะดูข้างกล่องนะ สองร้อยยี่สิบห้า หรือ สองจุดยี่สิบห้า นะครับ นี่คือค่าสายตาที่ผมใช้
เออ
นี่ไง หยิบออกมาหน่อย แล้วก็ชึบ แค่นี้ แล้วเราก็ มาใส่น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์กัน ใส่ให้พอท่วมคอนแทคเลนส์ครับ โอเค ใช้ไม้คีบออกมา ต่อมาปิดฝา แล้วเราก็ กดล้างคอนแทคเลนส์ได้เลยครับ สำหรับปัญหาที่ผมต้องสั่งคอนแทคเลนส์มาใช้นะครับ เพราะว่าเจ้าแว่นตัวนี้นะครับ ขอบล่างมันแตก แล้วก็อันเนี้ยมันสามารถหลุดออกมาได้แบบนี้เลย ซึ่งมันใช้ไม่ได้แล้วต้องเอาไปทิ้งอย่างเดียว โอเคครับทุกคนน้องก็หยุดทำงานแล้วนะ ต่อไปเราก็จะเอาคอนแทคเลนส์ของเรานะครับ ใส่เข้าไปในดวงตาไปลุยกัน โอเค ตัวนี้ก็ ไปแกะฝา อืม อืม ครับ
ไม่เคยให้เบอร์ใครอยู่แล้ว
อืม โอเคครับชัดแจ๋ว โอเคเสร็จแล้ว อันนี้ผมก็ว่าจะซ่อมอยู่นะตัวเนี้ยว่าจะซื้อครีมตัวเล็กๆมาดึงไอ้หมุดตรงนี้ออกแล้วก็ซื้อเข็มเย็บผ้าเบอร์ใหญ่มาแทนหมุดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่กาวตาช้าง สิ่งที่เราต้องซื้อก็จะมีครีมกาวตาช้างเข็มเย็บผ้าเบอร์ใหญ่เพื่อที่จะซ่อมเจ้าตัวนี้ ตัวนี้อายุของมันก็สองปีได้แล้วนะครับอายุมันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งสีเสือก็ถลอกหมดแล้วแต่ว่าการใช้งานของมันอะยังใช้งานได้ดีอยู่ โอเคครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ก็สามารถสั่งซื้อผ่าน Lazada ได้ถ้าเราสั่งเยอะๆใช่ไหมมันก็จะประหยัดค่าส่งมาด้วย นั่นแหละแล้วก็อายุการใช้งานก็ใกล้เคียงกันมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ลากันไปก่อนมินาซังจ้ามาตานี้บ๊ายบาย